มีภรรยาคนหนึ่งคิดจะลองใจสามี จึงเขียนโน้ตทิ้งไว้ที่โต๊ะข้างเตียงว่า เธอเบื่อเขาแล้วและจะไปอยู่กับพ่อแม่สักพัก จากนั้นเธอก็ลงไปแอบอยู่ใต้เตียงเพื่อรอดูปฏิกิริยาของสามี เมื่อเขากลับมาถึงบ้านเจอกับโน้ตดังกล่าว เขาก็ยืนอ่านอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะหยิบปากกาออกมาเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดาษแผ่นนั้น แล้วก็เดินผิวปากอย่างอารมณ์ดีไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อภรรยาเห็นดังนั้นก็ถึงกับใจสลาย ที่สามีดูไม่ทุกข์ร้อนเลยที่เธอออกจากบ้านไป แต่เรื่องราวก็เลวร้ายลงไปอีก เมื่อเธอได้ยินสามีคุยโทรศัพท์ว่า ที่รัก คืนนี้ผมว่างแล้ว เดี๋ยวผมไปหานะ เมื่อสามีเดินออกจากบ้านไป ภรรยาก็คลานออกมาจากใต้เตียงด้วยน้ำตาที่นองหน้า ก่อนจะหยิบโน้ตแผ่นนั้นขึ้นมาอ่าน ใต้ตัวหนังสือของเธอมีลายมือของสามีเขียนไว้ว่า ผมเห็นเท้าของคุณโผล่ออกมาจากใต้เตียงนะยายเซอร์ ผมออกไปซื้อของนะ จะเอาอะไรก็โทรมาแล้วกัน อ้าว